นี่นะฮะผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ดำนะฮะอยู่ตรงพื้นที่ที่ไหนตรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่ดำครับสวัสดีครับ
นี่คลองภู คลองภูคลองภูล่าง
คอมพูเนาะพี่ดำปลูกอ้อย
ครับ
นะเออ ตอนนี้เห็นอยู่ในบริเวณเนี่ยมีสวนอ้อยอยู่นะเดี๋ยวอยากจะขอความรู้พี่ดำนะว่าเป็นไงบ้างครับ ได้เชิญไปดูนะฮะตรงนี้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่คือ อ้อยที่ปลูกนี้กี่เดือนแล้วพี่ดำ
อันนี้อยู่ประมาณ7 เดือน6 เดือน6 เดือนกว่า
โอ้
อันนี้6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่าแล้วเขาใช้ประโยชน์กี่เดือน
ก็7 เดือนก็ขึ้นได้เลย
7 เดือนขึ้นได้เลยใช่ไหม
เออเริ่มจะแบบเลือกเอาตอใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อื
เอออย่างนี้มันจะอยู่ประมาณตอเก่า
ม อืมตอเก่า
ตอเก่าเขาเออไอตัวเนี้ย มันจะ
อ๋อเป็นพันธุ์อะไรครับที่ปลูกตรงเนี้ย
อันนี้ขอนแก่นห้า
ขอนแก่นห้า
อันนี้ขอนแก่นห้า
อ๋อมันดียังไงแต่ละพันธุ์ที่ใช้เนี่ยส่วนมากเป็นพันธุ์ขอนแก่นห้าใช่ไหม
คือ ความหอมความหวานเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนกันนิดนึง
อ๋อ
เออถ้าอย่างสุพรรณเขาก็หอมอยู่ แต่ความหวานเขาถ้าหวานสู้ตัวนี้ไม่ได้หวานดีนะ
อ๋อ อ๋อนี่ปลูกผสมผสานเลยนะเนี่ยตรงนี้มีสวนยางด้วย
ครับ ครับก็มีสวนยาง
อ่า
อยู่
เดี๋ยวไปชมนะครับบริเวณสวนอ้อยนะฮะ
ครับ
ของพี่ดำนิดหนึ่งนะฮะว่า ปกติเนี่ยก็คือเอาไปขายที่ไหนครับ
ที่สี่แยกพัฒนาฮะ
อ๋อในพื้นที่เราเป็นไง ไปคั้นเองหรืออะไร
ฮะต้องทำความสะอาดแล้วก็ไปคั้นเองฮะ
อ๋อ นะโอ้นี่นะมีปลูกอยู่หลายจุดมากเลยนะครับผู้ชม
ครับ มันก็แบบลักษณะที่ว่าผสมผสานกันไป
อืม เป็นสายพันธุ์ขอนแก่นห้า
ผมอย่างห้า อันนี้จะเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ยมองมันจะทุบเลยมั้งเนี่ย
อ๋อ อ่ะเดี๋ ยวขอโอ้มีทุเรียนก็มีนะมีทุเรียนด้วย
อ๋อมีทุเรียนก็มี เนี่ยผมเดินตัดไปเยอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอยากจะนำเสนอให้กับผู้ชม
อันนี้ก็อยู่ประมาณ ยังไม่ถึงปีเนี่ยประมาณ10 เดือน ชุดนี้นะ
อืม
ชุดนี้ประมาณ10 เดือน
10 เดือนนะในอ้อย 10 เดือน
ชุดนี้เนี่ยตัด มันเลือกตัดไปพวกลำไม่ใหญ่กว่าเขาว่ารุ่นพี่นะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างตออย่างเงี้ยผมตัดไปก่อนแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 2 อาทิตย์ที่แล้วนะ
อ๋อมีการตัด
มีตัดกันไปเยอะอยู่อะไรเงี้ยพวกตอใหญ่นะ
ไปแล้วเนี่ย อื
เพราะว่ามันเลือกตัดได้แล้วอะไรงั้น
ม อ๋อนี่ปลูกพื้นที่ประมาณกี่ไร่ตรงนี้ปลูกอ้อยอ่ะ
ตรงนี้ไม่เยอะนะตรงนี้อยู่ประมาณไม่ถึงงานนะ
อ๋อเหรอ
เออมันเป็นพื้นที่ที่ว่า ว่างๆนิดนึงแล้วก็อะไรเออมันมี แต่
โอ้ แล้ว เป็นไงบ้างอ่ะเอาไปขายเองคั้นเองขายเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ฮะ
เรามีอุปกรณ์คั้นแล้วไปขาย ตามตลาดตามอะไรงี้เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับผมทำตลาดนัดฮะ
อืม
วันนี้ถ้าเราคั้นสดถ้าไม่ใส่น้ำตาลผสมน้ำตาลอ่ะคนนิยมชอบกินนะ
ครับ
แล้วอย่างต้นอย่างเงี้ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้นหนึ่งเกือบ2 โลนะพี่ตอนนี้นะ
ไหน เนี่ยนะ
ต้นใหญ่ๆอย่างนั้น 2 โลแล้วนะพี่
อ๋อเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าต้นขีด2 ขีดนะพี่
โอ้
เออต้นหนักนะ
พอไหมที่เราปลูกเนี่ยพอกับการ
ไม่พอพี่ไม่พอ
ไม่พอเหรอ
ไม่พอครับพี่
อ๋อแล้วถ้าไม่พอเราไปเอาที่ไหนฮะไปสั่งคนอื่นมา
ผมต้องไปซื้อที่สวนใหญ่เลยฮะอย่างที่ว่าอย่างอ้อยที่เขาลงน้ำตาลเลยฮะ
อ๋อ งั้นเลย
ครับผมที่เขาก็จะปลูกเป็นหลังจูใหญ่ๆอย่างนั้นนะที่เป็นร้อยไร่อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ครับ อืม
ครับผม
อ๋อ
เข้ามาได้
เราใช้เดือนหนึ่งประมาณกี่ตัน
ตันไอ้2 ตันกว่าครับผม
2 ตันกว่า
ครับผม2 ตัน
โอ้โหไม่ถึงเราคั้นเองอะนะ
ครับผมเพราะว่าเราปลูกเองนะพี่ เห็นไหม
เนี่ยผมพาผู้ชมเดินสำรวจนะครับอะไรที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยนี่คืออันนี้แบบนี้เราตัดได้เลยหรือเปล่า
มันจะ ตัดได้เลยเพราะว่ามีตอก็ตัดไปแล้วเนี่ย
อ๋อนี่มีร่องรอยการตัดอยู่
รอยตัดไป เพราะผมจะมาเล็มเอาพวกลำใหญ่ๆไปก่อน ตัดไปได้3
อืม
รวด3 งวด4 งวดแล้ว
โอ
ค้รับผมถ้าไม่ตัดไปเนี่ยตอมันจะต้นมันจะถี่กว่านี้
อืม อืม
ครับพี่จะ
อืม
ไม่มองเป็นห่างแบบนี้แล้ว
อ๋อก็คือมันตัดไปไปเรื่อยแล้วมันก็ยังอยู่นะงอกขึ้นมาใหม่
เพราะ ครับผม ตอหนึ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก10อยู่ แต่เราตัดไปประมาณ3แล้ว
อืม อ๋อต้นหนึ่งน้ำหนักประมาณกี่กิโลอะ
3 หรือ4แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย2แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย2แล้วครับผม
อ๋อต้นหนึ่งประมาณ2 โล
ถ้าเราปล่อยไปอีกสักเดือนหนึ่งมันก็น้ำหนักเราก็เพิ่มขึ้นไปอีก
อ๋อ
ครับผมมันไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่นี้
เวลาเราซื้อจาก เขาเรียกว่าวัตถุดิบไปซื้อจากที่อื่นมาเราซื้อเขาเป็นตันหรือเป็นโล
เป็นโลครับโลละ 3 บาท
อ๋อคิดเป็นโลเหรอฮะ
แต่ถ้าเข้าโรงงานก็อยู่80 ตังค์นะ
อ๋อ
แต่ถ้าผมไปเอาอย่างเงี้ยมันจะอยู่3 บาท3 บาท
อ๋อเขาแบ่งขายเนี่ยโลละ3 บาทเลย
ครับผม แต่ถ้า คนทางนู้นทางจันทบุรีขึ้นมาเอาทางชลบุรีเนี่ยเอาขึ้นไปก็เอา3 บาทจริงแต่ก็ไปขายต่อ4-5 บาทนะ
อื
ถึง 6 บาทเลย
ม อ๋อ
ครับเพราะว่า
แล้วต้นหนึ่งคั้นได้กี่ขวดอะที่เราขาย
มันก็ คนหนึ่งได้กี่ขวด
ประมาณ
ไม่ มันไม่ค่อยได้คำนวณเท่าไหร่อย่าง 100 โลอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ อืม
100 โลอย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่ประมาณ ถึง100 ขวดนะ
อ๋อ
ก็ตีสัก100 ขวดอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
หรือว่า80 ขวด90 ขวดอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ก็เราก็ตีขนาดนี้ 80 ขวดอ่ะ
โอ้โหนี่เดินสำรวจเดินชมบริเวณ
อันนี้80
สวนหลังบ้านของพี่ดำเลยนะฮะวันนี้
ครับผม พื้นที่มันน้อยแต่ว่ามันปลูก ก็ปลูกที
มีทุเรียนด้วยนะเนี่ย อ่า
เนี่ย คือดินเนี่ยผมจะไม่เห็นไหม
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับอ๋อนี่คือ
อันนี้คือเปลือกอ้อย
เปลือกอ้อย
เห็นไหมอันนี้คือเป็นย่อยสลายแล้วครับ
อืมอ๋อมันย่อยสลายแล้ว
ครับผมอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันกัดของเขาเอง
อ๋อนี่คือบริเวณโคนทุเรียนเนี่ยโคนทุเรียน
ยาไม่ได้ฉีด ยาไม่ได้ฉีดครับ
อืม
ปีหนึ่งมันฉีดประมาณหนหรือ2 หน
มันย่อยง่ายเหรอฮะ
อันนี้ถ้าเราไปใส่ EM ใส่อะไรด้วยเนี่ยประมาณเดือนกว่าหรือ2 เดือนเนี่ย มันจะต้องมีสับปะรดมีของเปรี้ยวอะไรด้วยนะฮะอย่างนี้จะได้เลย2
อืม อืม
เดือนเนี่ย
อืม ทีนี้พี่ดำพาไปดูที่คั้นใช่ไหมอุปกรณ์เห็นมีอยู่
อ๋อ ยังไม่ได้ล้างเลยพี่
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชมนะครับ ที่บ้านของพี่ดำเขาคั้น ขายแต่ในตลาดสดนะฮะก็ผมเห็นแล้วว่าน่าสนใจนะฮะก็เลย มาชมของพี่เขานะครับ นี่นะครับผู้ชมครับ เนี่ยที่บริเวณบ้านโอ้เนี่ยอุปกรณ์นะฮะ
นี่อุปกรณ์ครับ
<laughs> โอ้นี่นะครับ
โอเค
นี่
ยังไม่ได้ทำความสะอาดเพิ่งเอาออกมา
โอ้โหนี่นะผู้ชมครับนี่คืออุปกรณ์นี่คือเครื่องคั้นนะครับแล้วก็นี่อ้อยที่คั้นแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับใช่
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเป็นถังน้ำแข็งอะไรต่าง
อ้อย อ้อย เพราะว่า อย่างนี้ถ้าเราไปทำพวก ปุ๋ย ชีวภาพใช่ไหม
ๆอืม
เราเอาพวกสับปะรดสับ อะไรไปสับรวมกันนะ
อืม
แล้วก็ไปคุมสักไม่เท่าไหร่แล้วเราไปพลิกไม่เกิน2-3 รอบพี่เปื่อยได้เลยฮะตัวนี้ครับผม
อ๋อพี่ดำทำเกี่ยวเรื่องคั้นอ้อยขายเนี่ยทำมานานยัง
ก็มันเคยทำชุดหนึ่งอยู่ประมาณ5-6 ปีก่อนนู้น
อืม
ช่วงแรกแล้วก็ทีนี้ก็มาหยุดแล้วก็มาชุดหลังนี่ก็เกือบ4 ปีนี่นะ
อ๋อโอเคไหมอยู่ได้ไหม
ครับผม อยู่ได้เลยฮะอยู่ได้เลยครับผมเพราะว่าลงทุนมันก็
อืม
ถามว่ามากไหมไม่มากหรอกครับ
อืมเรามีที่เราปลูกเองไปด้วยทำไปพร้อมๆกัน
ได้เลยครับผมตอนนี้คือครับผมมีวัตถุดิบอยู่ในตัวเราเราก็ไม่ต้องวิ่งไปเอา
อืม
มันก็ลดต้นทุนได้
ส่วนมากขายแถวไหนในพื้นที่
สี่แยกพัฒนาฮะ
พื้นที่บ้านเรา
ครับผมออกไปก็อยู่ประมาณ3 โล
อื
ครับผมมันก็จะได้
ม
แหล่งทำเลขายแล้ว
ครับโอ้ยหน้าถ้าเป็นหน้าแล้วหน้าร้อนหน้าแล้งอ่ะ ขายดีไหมหน้าแล้ง
หน้าแล้งขายดีนะพี่
ขายดีมาก
ครับผมหน้าแล้งขายดีนะเพราะว่ามันร้อนจัดไง
โอ้โห ครับมันร้อนจัดแล้วทีนี้ส่วนผลที่เหลือเนี่ยก็คือที่เห็นอยู่เนี่ยคืออันนี้เขาเรียกว่า เศษเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เศษซังอ้อยฮะ
เศษสังอ้อยเนี่ยฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้เพื่อนๆครับ มันดีไหมเนี่ยเศษสังอ้อยแบบเนี้ย
อันนี้คือถ้าว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยดีมากเลยครับผม
อ๋อเป็นปุ๋ยใช้เป็นปุ๋ยได้
ใช้เป็นปุ๋ยดีมากเลยอ๋อเราไม่ต้องไปทำอะไรหรอกพี่เอาไปวางไว้โคนเขา
อ๋อ ครับ
มันก็ย่อยสลายได้แล้ว
ไหนเขาดูที่มันย่อยเป็นยังไงบ้างอะพี่
ก็อย่างนี้ไงพี่เนี่ยอย่างเงี้ยที่ว่ามันบางทีมันจะย่อยง่ายอย่างเงี้ยคือ
เนี่ย อ๋อ
แต่อย่างที่ว่าถ้ามันต้องโรยลงไปอีกหน่อยนึง
อืม
มันก็จะมองเห็นแบบ
อืม
ลักษณะ
มันเป็นปุ๋ยไปแล้วอะนะ
มันเป็นปุ๋ยไปแล้วครับพี่เนี่ย
อ๋อ
ยิ่งต่ำยิ่งดำครับผมเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยอย่างนี้เลยพี่เห็นไหม
อ๋อ ครับ
เนี่ยมันก็เท่ากับปุ๋ยแล้วพี่เนี่ยเห็นไหม
โอ้ก็คือเราหมักไว้นานๆแล้วก็เป็นปุ๋ยเอง
เห็นไหม นี่เป็นปุ๋ยนะพี่
ครับ
มันมีเนี่ยอันเนี้ย
อืมเนี่ยก็เป็นจริงๆแล้วทำเป็นผสมพวกปุ๋ยหมักได้เลย
เห็นไหม ถ้าสมมติว่าถ้าเรามี อาจจะมีเชื้อเห็ดเชื้ออะไรอาจจะเพาะพันธุ์ได้เลยซ้ำ
อ๋อได้ด้วยเหรอขึ้นไหม
ครับเพราะมันน่าจะขึ้นนะพี่เพราะว่าตัวนี้ซังตัวนี้น่าจะเพราะว่าผมเคยไปเรียนรู้
อ๋อ
ที่บ้านนาดีเขายังเอาผิวมันใส่เลยพี่
อ๋อเนี่ยฮะคือ
ครับ
ในบริเวณข้างๆบ้านของพี่ดำก็มีเรียกว่า ส่วนที่เหลือจากการทำ
ครับ
คั้นอ้อยขายเนี่ยแล้วก็นะฮะเป็นวิถีชีวิต
บางกองทีก็ไปโรยในป่ายางบางกองทีก็ไปโรยในป่ายางอยู่
ในการที่ดำเนินชีวิตอยู่ก็ถือว่ากระทบไหมที่ช่วงโควิด
กระทบนะกระทบนะแต่ส่วนน้อยฮะเพราะว่าเราออกไปมันยอดมันก็ลงมาเยอะอยู่
ตอนนี้
ส่วนเยอะเลยแต่ว่าถามว่าคนอื่นเขาเป็นมากกว่าเรา
อืม อืม
บางทีฝนฟ้าอากาศมันตกแล้วก็ตัดยางไม่ได้มันก็
แต่เราแต่เราก็ขายได้ทุกวัน
ของเราก็ยังขายได้อะไรยังเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้อะไรอย่างนั้นนะใช่ไหมเออ
อืม โอ้ ครับเนี่ยผู้ชมนะฮะก็คือบ้านอยู่พื้นที่อยู่ในประมาณสักงานสองงานเนี่ยก็อยู่ได้นะครับสบาย
นี้กระทบ ครับผม มันก็อย่างว่านะ
ครับ ก็ขอบคุณพี่ดำมากๆนะฮะสำหรับความรู้เรื่องของอ้อยในวันนี้นะฮะสายพันธุ์นี้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรนะ
ผสมผสาน ครับ ครับ อันนี้เป็นขอนแก่น5นะ
ขอนแก่นห้า
แต่ทางนี้เป็นขอนแก่น1
อ๋อขอนแก่นหนึ่งฝั่งนี้
เออ ครับผม
ฝั่งนี้ขอนแก่นห้านะผู้ชมครับ
แก่น5 ครับผมมันจะก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันอาจจะความหวานความหอมก็อาจจะมีมากนิดนึง
อืม อันไหนอันไหนอันไหนหวานหอมต่างกันยังไงครับ
มันก็ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่พี่
อ๋อไม่ทิ้งกันเท่าไหร่ขอนแก่นห้ากับขอนแก่นหนึ่ง
ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่ครับพี่ ครับผม
อืมอ่าโอเคขอบคุณพี่ดำมากๆสำหรับวันนี้นะ
ครับ ครับครับผม ครับ
ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ